สวัสดีค่ะวันนี้มาสายนะ
สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ
จะเอาลงคลิปด้วยนะ
วันนี้ผมจะมาทำเข้าสู่สัตว์ลิงนะครับ
ลิง
นี่
ลิงแม่มึงไง
ตัว นี่ก็คือลิงตัวที่หนึ่ง
ไม่ไม่ถึงคนนี้นะคะ เขาเป็นลิง
มาเขาคือลิงชะนีนะคะ
ข้างนะคะ
ลิงชะนีอันนี้คือลิงบาบูชนิดที่สองนะครับ
ไหนไหนลิงบาบูน
นี่ส่วนนี้
อันนี้อันนี้ลิงเหี้ยอะไรไม่รู้ไหมครับไม่รู้จัก
เออ อ่ะอันไหนลิงบาบูนน่ะดูหน้ามันหน่อยดิ
นี่ครับลิงบาบูน ส่วนนี่ลิงหน้าหงอยสองคนนี้ก็เป็นลิงหน้าหงอยนะครับส่วนเหี้ยนี่เป็นลิงเหี้ยอะไรก็เป็นตัวโคตรสูงเลยครับ
โอ้ยโอ้ย
โอ้ ติดเลดติดเลด
ไอ้เหี้ยกูกูต้องค่ะ
เอ็กซเรย์สเล
เชี่ยไหน
นี่ก็คือลิง
อันนี้เฮ้ยไอ้อ้าไอ้เทปยาเหี้ยเดี๋ยวกูเอากูเอาลงยูทูบนะเย็ดแม่
ลิงใจเย็นๆลิง อันนี้ก็คือลิงตัวที่สองนะครับ
โอ้ โอ้ยเซฟยา
ลิงควายนะครับ ลิงควาย
กูไม่ได้ถ่ายนะ
มาจากเขาอนาคอนด้านะครับ
ไอ้เย็ดแม่ไอ้เชี่ยเอ้ยไม่อยากเอาหนอ
มาจากเขาดอก จากเขาหน่อน็อตเขาหน่อน็อตนะครับ
ตอนนี้ผม
อันนี้เป็นลิงที่อะไรไม่รู้ไม่รู้จักนะครับแล้วก็ผมก็ขอจับไว้ไปเลยวันนี้
ดูดูเหี้ยอะไรอีก
อันนี้คือลิงชะนีที่กลายเป็นลิงคุยโทรศัพท์นะครับ มันมีลิงสองตัวนะครับลิง
โอ้ฉันนี่แม่
โอ้โห
ลิง
โอ้
ลิงอีกตัวอยู่ในโทรศัพท์นะครับแล้วซึ่งนี่ก็คือลิงในตำนานซึ่ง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 
เออ